สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับถอดสมการที่สองหม่อมสามหยอย เป็นพยานนิติวิทยาศาสตร์ที่จะเอาลุงเข้าคุก เขาเรียกว่าจนมุมด้วยพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แต่ใครเป็นเจ้าของหม่อมสามหยอยตัวจริง ทนายเฉลยให้เลยคำตอบท้ายสุดยืนยันได้ว่าเป็นของลุงหรือป้าที่ตกหล่นในห้องน้ำหรือห้องนอนไม่แน่ชัด มีคำถามว่าตกหล่นที่ไหนเมื่อใดอันนี้ต้องไปถามพ่อมดหมอผีเจ้าของคอนโดใจดีที่ให้ที่พักพิงเวลาเจ้าของหม่อมสามหยอยไปพักที่กรุงเทพในช่วงที่ยังรักกันอยู่โดยสั่งให้คนทำความสะอาดช่วยเก็บกวาดใส่ถุงไปแลกกับเงินรางวัลหลังแขกที่มาเยือนกลับออกไปอุตส่าห์ใจดีให้ที่พักพิงกับหม่อมสามหยอยเลยเป็นจังหวะที่ดีเก็บเศษขนเศษผมที่หลุดล่วงตามธรรมชาติซึ่งหาค่าอะไรมิได้ใครเห็นก็ขยะแขยงแต่ถ้านำไปมอบให้หมาตาเพื่อพิสูจน์ว่าเจ้าของหม่อมสามหยอยเป็นของใครในคดีสำคัญอันนี้ถือว่าเป็นพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่รับฟังได้ดีกว่าพยานบุคคลหลายสิบเท่าแต่ถ้าเจอคำถามค้านแสบๆของทนายบางคนอาจทำให้ศาลสงสัยว่าหม่อมสามหยอยโผล่ขึ้นมาได้อย่างไรทั้งที่ก่อนหน้านั้นมีแค่หม่อมหนึ่งหยอยที่เป็นของญาติฝ่ายหญิงแต่ด้วยอิทธิฤทธิ์มันแต่งงานมีลูกเพิ่มรวมเป็นหม่อมสามหยอยเอาเป็นหลักฐานมัดตัวผู้ต้องหาได้มันน่าฮาจริงๆแต่ที่หาไม่ออกทำให้สังคมสับสนมันโผล่ขึ้นมาได้อย่างไรทนายจึงขออธิบายว่ามันเป็นพยานหลักฐานงอกเพราะมันเป็นถั่วงอกไงครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนอย่าหลงมนบางกอกระวังจะหลงทางจะว่าจ้างใครก็ต้องศึกษาเขาให้ดีไม่ใช่เกมเล่นขายขนมมันเป็นเกมคุกตารางบทเรียนที่ผ่านมาก็สอนไว้แล้วว่ามิตรแท้หายากแต่ที่ร้ายกว่านั้นคือคนที่บอกว่าเป็นมิตรแต่กลายเป็นศัตรู มันน่ากลัวกว่าอะไรทั้งสิ้น จำบทเรียนให้ดีนะ ท้ายนี้ทนายจะเขียนเท่าที่ยังไม่มีทนายคนใหม่ และจะเขียนเมื่ออยากเขียนเท่านั้น ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล พุธที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกสี่ กรุงเทพมหานคร ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบูรณ์ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มารู้จักมาดามลาเต้พอสังเขป เธอเป็นผู้หญิงสาว สวย ร่างเล็ก สูงไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร วัย สามสิบเก้า ปี เคยเดินแบบและแสดงภาพยนตร์ เธอไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่เป็นเด็กหญิง จึงอ่อนภาษาไทยหน่อย เมื่อศึกษาจบก็ทำงานที่ต่างประเทศจนถึงปัจจุบัน เดินทางกลับประเทศไทย ตอนเกิดโควิดต้นปี หกสาม แล้วกลับไปไม่ได้ เนื่องจากเธอคุ้นเคยกับการอยู่ห้องในหอพักหรือคอนโดดังนั้น เมื่ออยู่ในไทยจึงชอบอยู่คอนโด เธอใจบุญตามมารดาที่ชอบเดินสายทำบุญครั้งละมากๆ บางครั้งถึงเจ็ดหลัก เธอโสดแต่รับเด็กหญิงเป็นบุตรบุญธรรมอย่างน้อยหนึ่งคน ส่งให้เล่าเรียนต่างประเทศ มีพี่ชายสองคนทำงานตำแหน่งดี เธอเคยไปกกอกเพื่อไหว้พญานาคซึ่งทำให้หายป่วย เธอจึงต้องแก้บนในการช่วยลุงพลเต็มที่เพราะรู้ว่าไม่ได้ทำผิด เธอเป็นธุระช่วยลุงพลหลายด้าน จึงกลายเป็นหัวขบวนโดยปริยาย อย่าห่วงเธอ ช่วยลุงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงปล่อยให้เธอจัดการ เธอมาจากไหนขอเล่าสักนิด ต้นตระกูลโบราณของเธอ เคยช่วยชาติมากมาย ด้วยความซื่อตรง ดังนั้นจึงเป็นตระกูล มีอันดับที่ตำรวจและทหารใหญ่ หรือกองทัพให้เกียรติและนับถือ สมบัติตกทอดถึงรุ่นเธอ จึงมีมากกินไม่หมด นี่คงเป็นที่มาของชื่อมาดามซึ่งคนรู้จักใช้เรียกกัน อย่าสงสัยหญิงคนอื่นที่เกิดอยู่ต่างจังหวัด และต่อมาว่าเธอเป็น สิบแปด มงกุฎ เพราะมาดามรวยและเกิดในกรุง แล้วไปอยู่ต่างประเทศ จึงไม่ค่อยรู้จักถิ่นต่างๆของไทย แม้มาดามเขียนและอ่านภาษาไทยไม่เก่ง แต่เธอพูดคล่องนะ ระวังอย่าแตะเธอ เพราะไฟแลบแน่ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ถอดสมการใครฆ่าชมพู่ สื่อต่างๆได้ระบุชัดเจนว่า พยานคดีลุง ฝ่ายโจทก์มีพยาน หกสิบสาม ปาก โดยมีพยานโจทก์ร่วม สาม ปาก ฝ่ายจำเลยมีพยานประมาณ สามสิบ กว่าปาก ดังนั้นเรามาถอดสมการกันเกี่ยวกับพยานเหล่านี้ เหตุที่คดีนี้มีพยานมาก เพราะเป็นคดีพิเศษจึงต้องสอบแบบละเอียดยิบ แต่พยานที่จะพิสูจน์คดีนี้มีแค่สองกลุ่ม เอากลุ่มแรกก่อน คือพยานที่ใกล้ชิดเหตุการณ์ เช่น ช่างโด่ง ช่างวา ที่สายไม้อยู่บริเวณนั้น คนขายของที่อ้างว่ามีการซื้อของที่ร้านก่อนหายไป คนที่นั่งอยู่หน้าบ้านและเห็นน้องกับพี่กำลังเดินผ่าน เป็นต้น คนที่ให้ข่าวว่าเห็นมอไซค์ขับเข้ามาในหมู่บ้าน แต่ขาออกไปเห็นมอไซค์มีเด็กนั่งกลาง โดยมีชายอีกคนนั่งประกบหลัง เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าพยานเหล่านี้แทบหายไปกับกาลเวลาเกือบไม่มีการพูดถึง โดยเฉพาะประเด็นมอไซค์ มอไซค์ที่ขับเข้ามาและขับออกไป ทุกวันนี้ความจริงเกี่ยวกับมอไซค์และชายแปลกหน้าสองคน รวมทั้งเด็กที่นั่งตรงกลาง สื่อหลักสื่อรอง ยูทูบเบอร์และ เอฟ ซี แทบไม่มีใครสนใจ โดยเฉพาะตำรวจได้ตรวจสอบแน่ชัดถึงประเด็นนี้หรือไม่ ไม่ทราบได้ เพราะตำรวจจะพูดว่าเป็นความลับในการสอบสวน ดังนั้น ถ้าทนายคนใหม่ได้เห็นบัญชีรายชื่อพยาน วงเล็บขอคัดถ่าย หลังจากแต่งทนายคนใหม่เข้าไปแล้ว ถอดสมการง่ายๆ เอาบัญชีรายชื่อพยานโจทก์ไปสอบถามคนในหมู่บ้านดูว่าคนที่เป็นข่าวเกี่ยวกับมอไซค์ตำรวจได้เรียกไปสอบหรือไม่ และมีรายชื่อเป็นพยานโจทก์หรือไม่ ถ้ามีก็ค้นหาคลิปเก่าๆ เอามาใช้เวลาซักค้านเมื่อพยานคนนั้นเบิกความ เพื่อให้ศาลเห็นว่าพยานเคยให้ข่าวนี้ และนี่เป็นเหตุสมการแรกที่พิสูจน์ว่ามีชายสองคนมาเอาชมพู่ออกไปจากหมู่บ้านจริง ถ้าศาลเชื่อแค่นี้ก็ยกฟ้องแล้ว ดูง่ายๆ แต่ทำยากชิบหาย ใครจะให้ความร่วมมือเพราะอาจมีอะไรปิดปากเขาไปแล้ว ส่วนสมการอื่นๆจะค่อยๆถอดครับ แต่ต้องได้รับความร่วมมือจากทนายคนใหม่ ถึงจะถอดได้ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล อังคารที่ เจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ กรุงเทพมหานคร วงเล็บทนายคนกรุงเทพครับ